เชฟไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ปิววันนี้แหละ
สี่ตู้สุดท้ายครับรอบนี้มีหรือเปล่า อ่ารับหน่อยห้องตั๋วมาแล้วเออ
Funk Soul ไอเชฟร้องแน่วันนี้แหละ กลัวจะร้อง
เอาประกาศนะครับประกาศถึงสมาชิกอยู่บนสนามรอบนี้ด้วยแล้วกันนะฮะลองยก safety ของของท่านดูนะครับว่ามันแน่นหนาพอหรือเปล่าลองยกดูได้เลยครับยกแรงๆเลยฮะ ว่ามันแน่นหนาพอหรือเปล่ามันแข็งแรงพอหรือเปล่า
ทำไมตอนเชเล่นเขาไม่ได้ยก
หากไม่แน่นหนาพอนะครับยกมือขอความช่วยเหลือจากทีมงานเราได้เลย
ทำไมตอนเชเล่นเขาไม่ได้ยก
ทีมงานเราครับจะรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยครับรอบนี้มีหรือเปล่าครับโอเคครับแน่นหนาชุกโบจี้ อายกมาครับทีมงานจ๋าร่อนเอวหน่อยร่อนเอวหน่อย เพื่อเสือ โอเคครับรอบนี้ไม่ไม่รอครับพร้อมไปครับไป สามดีๆเธอสวยๆสลายคนหลายใจเธอจับดีๆจับดีๆเย้
ทำหน้า
ไปต่อสู่ต่อกับเพลงยุคเก้าศูนย์ที่นี่ครับวันนี้ สั่งสรรค์ความสนุกสนานกันต่อเลยครับค่ำคืนนี้ครับราตรีนี้อีกยาวไกล แสบแฉกันเข้ามาเลยครับวันนี้ เลเซอร์ จับดีๆเธอสาวสวยสลายคนหลายใจเธอจับดีๆ
หาเห็นจะอ้วก คนดูจะอ้วกกว่าอีก
แล้วไปครับเนี่ย